สวัสดีค่ะ อาจารย์ต่ายนะคะจาก Browart Academy นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ อาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลบรอยสักหรือว่าลบคิ้วนะคะ เปรียบเทียบระหว่างเลเซอร์กับน้ำยาลบรีจูวีนะคะ ตัวนี้นี่เองนะคะ เป็นน้ำยาลบจากอเมริกานะคะ ซึ่งอาจารย์ต่ายนะคะ เป็นผู้สอนแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายน้ำยาลบตัวนี้อยู่นะคะ ก็บอกเลยว่าอาจารย์ ทำมา 3-4 ปีแล้วนะคะ ตัวนี้คือดีที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์ที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องของเลเซอร์เนี่ยที่อาจารย์จะเล่านี่นะคะ ก็เป็นประสบการณ์ตรงแล้วกันนะคะ ที่อยากจะ เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองพิจารณาข้อมูลที่อาจารย์ให้ดูนะคะ ว่าลองเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าข้อมูลที่อาจารย์ให้นี่นะคะ ลองไปเปรียบเทียบกันดูว่าวิธีการแบบไหนที่คุณคิดว่ามันเหมาะกับคุณ แล้วก็คุณอยากจะ ใช้บริการนะคะ ส่วนถ้าเกิดเรื่องของ Rejuvi เนี่ยก็คือมาเจออาจารย์ได้ที่สุขุมวิท 101/1 นะคะ โอเค เริ่มจาก เลเซอร์ก่อนนะคะ เลเซอร์เนี่ยนะคะ เวลาการลบรอยสักด้วยเลเซอร์หลายคนถามว่า มันจะมีผลอะไรไหมนะคะ เพราะว่าบางคนไปเลเซอร์มาแล้ว ขนคิ้วร่วงนะคะ หรือว่ามันต้องลบหลายรอบกว่าจะหมดใช่ไหมคะ แล้วราคานะคะก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วหลายๆคนก็บอกว่าแล้วเลเซอร์เนี่ยมันต่างกับรีจูวี่ยังไงนะคะ ก็เลเซอร์เนี่ยหลักการทำงานของมันเนี่ยก็คือมันเป็นการ ยิงแสงเลเซอร์ใช่ไหมคะ ลงไปเพื่อแบบลงไปบริเวณที่มีรอยสักนะคะ เพื่อให้โมเลกุลของสีเนี่ยมันแตกออกใช่ไหมคะ เป็นโมเลกุลเล็กๆ แล้วร่างกายเราก็จะมีตัวแอนติบอดีนะคะ จับแล้วก็ไปทำลายนะคะ ทิ้งไป นะคะ ร่างกายก็จะเป็นแบบกลไกธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะคะ ส่วนการเลเซอร์เนี่ย ที่บอกว่ามันต้องยิงแบบหลายรอบไปทำซ้ำหลายๆรอบนะคะ เนื่องจากว่า เวลาที่คุณหมอทางด้านผิวหนังเนี่ยเขา จะทำการลบรอยสักเนี่ยเขาก็ต้องคำนวณนะคะว่า สีนะคะแบบเนี้ยรอยสักแบบเนี้ยต้องใช้เครื่องแบบไหนต้องยิงประมาณความแรงประมาณไหนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันมีรอยแผลเป็นหรือว่าขนคิ้วหรือว่าผิวบริเวณนี้ถูกทำลายนะคะ ฉะนั้นการลบเลเซอร์เนี่ยก็สังเกตว่ามักจะต้องไปลบหลายครั้งนะคะ 5-6 ครั้งขึ้นไปรอยสักถึงจะแบบ จางลงจนเกือบหมด 5-6 ครั้งขึ้นไปนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะ ซึ่ง ถ้าจะลบรอยสักด้วยเลเซอร์เนี่ย ก็ต้องทำใจว่ามันต้องลบหลายรอบนะคะ แล้วถามว่าค่าใช้จ่ายนะคะในการลบเลเซอร์เนี่ยแต่ละครั้งอาจจะดูไม่ได้แพงมากนะอาจจะ 2-3 พันบาทอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่คลินิกที่คุณหมอทำเขาก็จะทำเป็นคอร์สใช่ไหมคะให้ลูกค้าซื้อคอร์สไว้แบบยิ่ง5ครั้ง8ครั้ง10ครั้งอะไรเงี้ยนะคะก็จะต้องเป็นหลักหมื่นอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยบางทีบางคนสักมาหลายรอบสีเยอะสีหลายชั้นหลายสีโดยเฉพาะถ้ามีสี skin ด้วยเนี่ยค่ะไปเลเซอร์ก็ไม่ออกปรากฏว่าบางทีกระจายนะคะแบบ หนักกว่าเดิมนะคะ คือเลเซอร์เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่ามันจะทำลายเม็ดสีได้ทุกสี อย่างเส้นสี skin เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แน่นมากแล้วก็ยิงทำลายด้วยเลเซอร์ไม่ได้นะคะอันนี้ตามประสบการณ์ที่อาจารย์เคยเจอนะคะว่าลูกค้าไป โดนสี skin มาแล้วพอไปเลเซอร์ซ้ำปรากฏว่ามันกระจายนะคะหนักกว่าเดิมอีกนะคะอันนี้ก็เลยจะบอกว่าเลเซอร์เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในการที่แบบมันทำลายสีมันทำลายได้ไม่ทุกเม็ดสีเครื่อง เลเซอร์1เครื่องมันก็จะทำลายเม็ดสีได้แค่บางเม็ดสีเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปตามโรงพยาบาลที่แบบมีการรับเลเซอร์เนี่ยเขาก็จะต้องเปลี่ยนเครื่องนะคะหลายๆเครื่องนะคะเพื่อจะทำแบบว่า ยิงให้มันหมดนะคะบางครั้งก็แบบว่า คลินิกนี้ไม่จบก็ต้องไปอีกคลินิกนึงคือต้องเปลี่ยนไปนะคะถึงจะจบอะไรเงี้ยนะคะก็ทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายแบบถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลบด้วยเลเซอร์อาจารย์ก็ แนะนำนะคะว่าถ้าอยากจะเลือกที่จะไปเลเซอร์เนี่ยควรจะไปทำกับแพทย์ผิวหนังนะคะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะเพราะไม่งั้นผลเสียมันจะมีมากนะคะเพราะว่าอาจารย์เห็นหลายครั้งที่ไปเลเซอร์ตามร้านเสริมสวยธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้มีแพทย์ไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ยิงแล้วเละกว่าเดิมเป็นแผลเป็นนะคะแล้วก็แบบไม่มีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นแบบ ไม่แนะนำนะคะถ้าจะเลเซอร์ก็ ถ้าจะทำเลเซอร์ให้ไปโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่มีแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางจะดีกว่านะคะโอเคสำหรับเลเซอร์นะคะจบแล้วต่อมานะคะสำหรับ Rejuvi พูดถึง Rejuvi ตัวนี้นะคะที่อาจารย์เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เป็นผู้สอนอยู่เนี่ยนะคะถามว่า Rejuvi ทำงานยังไงนะคะ Rejuvi เนี่ย วิธีการทำงานของมันนะคะคือทุกครั้งที่เห็นอาจารย์ลบคิ้วเห็นไหมคะเราต้องมีใช้เครื่อง เครื่องสักแบบนี้เหมือนเครื่องสักคิ้วสไลด์นี่แหละนะคะดูดน้ำยาแล้วก็เกลาลงไปบนผิวหนัง แล้วนักเรียนหรือว่าลูกค้าจะเห็นว่า มันจะเป็นสีเขียวลอยขึ้นมานะคะ ตัวน้ำยามันจะเป็นสีขาวนะ แต่เวลาแบบว่าลบปุ๊บนะคะ คือมันดูดสีออกมานะคะ น้ำยามันจะทำปฏิกิริยากับเม็ดสีที่ฝังอยู่นะคะ กลายเป็นสีเขียว อันนั้นคือถือว่าออกแล้วนะคะ มันก็จะค่อยๆเขียวเขียวขึ้นเรื่อยๆจนแบบเขียวดำเลยนะคะ ซึ่งมันจะเห็นผลทันทีที่ลบวันนั้นนะคะ ทีนี้จะออกมากออกน้อยขึ้นอยู่กับความลึกของสีที่ฝังอยู่นะคะ ถ้าลึกมากก็อาจจะต้องพักผิวแล้วก็มาลบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้แต่รีจูวี่เนี่ยนะคะ เวลาเขาดูดสีออกมาเนี่ย เขาไม่ได้เลือกว่าอันนี้สีแดงนี่สีน้ำตาลนี่สีดำอะไรเงี้ย เขาไม่ได้เลือก แต่เขาจะดูดอันที่อยู่บนสุดก่อน ฉะนั้นอะไรที่อยู่ตื้นสุดเนี่ย เขาจะดูดออกมาก่อน สี skin โปะทับไปกี่ชั้นก็ออกได้นะคะ เพราะว่า รีจูวี่นะคะ ลงไป ปุ๊บนะคะ เขาจะทำปฏิกิริยากับเม็ดสีแล้วเขาก็จะจับตัว แล้วเขาก็ลอยขึ้นมา เขาไม่ได้เลือกว่าเขาจะดูดสีเฉพาะสีไหน ฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการดึงสีเนี่ยมันค่อนข้างจะเห็นผลได้ดีมากๆตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ถ้าเทียบกับเลเซอร์แล้วนะ รีจูวี่ดีกว่าหลายเท่า อันนี้คือพูดตามประสบการณ์ที่อาจารย์เจอนะนะคะ คือประมาณ 2-3 เท่าเลยนะคะ ถ้าเทียบกับเลเซอร์นะ รีจูวี่คือดูดสีออกมาได้เลย แล้วก็ไม่ต้องเลือกเลยว่าจะต้องใช้เครื่องเลเซอร์รุ่นไหนนึกออกปะแต่ว่ารีจูวี่คือดูดได้หมดทุกสี ไม่ว่าจะเป็น skin สีเคมีสีสักตัวได้หมด ดูดได้หมดนะคะ แต่อาจจะไม่หมดถ้าคุณสักทับมาหลายชั้น หลายรอบสีมันลึกมันแน่น ก็ต้องพักผิวแล้วก็มาลบกันซ้ำทุกๆ2เดือน เว้นทุกๆ2เดือนนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อพักผิวไม่ให้มันแบบ เกิดความบอบช้ำมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของแผลเป็นเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นทุกครั้งที่ทำงานเนี่ย อาจารย์ก็จะระวังมากๆเรื่องของแผลเป็น แล้วมันก็จะต้องมียา ให้ลูกค้ากลับบ้านด้วยนะคะ ซึ่งรีจูวี่เนี่ยเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ครบเซตเลยนะคะ ดูแลตั้งแต่เรื่องของการลบ ใช่ไหมคะ มีน้ำยาลบ มีตัวยาชาอะไรต่างๆนะคะ รวมถึงหลังลบแล้วยังมียาทาแผลเป็นที่ผลิตและวิจัยมาโดยเฉพาะสำหรับทาลบรอยแผลเป็นสำหรับการสักโดยเฉพาะของเขาอีกต่างหากนะคะ ก็เป็นเซตนี้นะคะที่ลูกค้าจะต้องเอากลับบ้านไปทาที่บ้านนะคะ ทาต่อเนื่องนะคะ จนกว่ารอยแดงรอยแผลจะหายเลยนะคะ บางครั้งอาจจะต้องทาเป็นเดือนนะคะ ก็สำหรับเรื่องยาเรื่องการทายาก็เดี๋ยวลองฟังในคลิปที่อาจารย์อัดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะไม่พูดรายละเอียดในคลิปนี้เนาะโอเค ก็เอาเป็นว่า คือรีจูวี่เขามีผลิตภัณฑ์ครบเซตเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการลบแล้วก็การ การทาหลังลบอีกนะคะคือดูแลกันแบบต่อเนื่อง ฉะนั้นลูกค้าก็มั่นใจได้นะคะว่าถ้าเลือกที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ Rejuvi ลบรอยสักแล้วนะคะ ช่างคนนั้นที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ Rejuvi เนี่ยเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะและที่สำคัญเนี่ยคือ Rejuvi เนี่ย เขา คือลิขสิทธิ์เขาเนี่ยนะคะค่อนข้างที่แบบว่า strict มากๆถ้าไม่ได้รับการอบรมจาก Rejuvi นะคะจากสถาบันที่เขารองรับนะคะคือไม่สามารถจำหน่ายให้แล้วก็ไม่สามารถซื้อได้นะคะถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าหนูเป็นช่างสักมานานแล้วหนูอยากขอซื้อน้ำยาลบ Rejuvi จากอาจารย์อันนี้ก็ขายให้ไม่ได้นะคะอันนี้คือบอกเลยว่าถ้าอยากได้ก็ต้องมาเรียนที่สถาบันเท่านั้นนะคะก็มีหลายสถาบันที่เปิดสอนอยู่ในประเทศไทยนะคะก็ลองหาข้อมูลดูว่าใกล้ที่ไหนก็ไปเรียนที่นั่นนะคะส่วนอาจารย์ต่ายก็อยู่ที่สุขุมวิท 101/1 กรุงเทพนะคะก็ติดต่อ inbox สอบถามเรื่องของการเรียนมาได้นะคะ ฉะนั้นนะคะก็ต้องเป็นช่างถึงจะมาเรียนได้ และยิ่งไปกว่านั้นมีคุณลูกค้าถามบ่อยมากอยากได้น้ำยาลบไปลบด้วยตัวเองได้ไหมตอบเลยไม่ได้นะคะ นี่พูดเลยนะไม่ได้นะคะคุณลูกค้าเอาไปลบเองไม่ได้เด็ดขาดนะคะเพราะว่าคุณลูกค้าไม่ใช่ช่างสักคุณไม่มีประสบการณ์ของการใช้เครื่องสักเพราะมันต้องใช้เครื่องใช่ไหมฉะนั้นมันอันตรายมากมันเสี่ยงมากที่จะเป็นแผลเป็นฉะนั้นแบบว่า เราไม่จำหน่ายให้นะคะก็ inbox มาถามเยอะนะคะสำหรับเรื่องของการขอซื้อน้ำยาลบก็ตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ขายให้ถ้าไม่ได้รับการอบรมและมีใบ certificate จาก Rejuvi เท่านั้นนะคะก็โอเคสรุปนะคะเรื่องของประสิทธิภาพในการลบนะคะถ้าเลเซอร์กับ Rejuvi มาอันดับหนึ่งดีกว่าเลเซอร์ 2-3 เท่าเลยในแต่ละครั้งนะคะอันนี้เรื่องประสิทธิภาพเนี่ยคือดึงสีออกมาได้ดีกว่าและทีนี้เรื่องราคา ถ้าพูดถึงราคาแล้วนะคะถ้าเฉลี่ยต่อครั้งนะพูดถึงราคานะคะถ้าเฉลี่ยต่อครั้งแล้วโอเคบางทีลูกค้าบอกว่าทำไมเลเซอร์ถูกกว่า ทำไม Rejuvi ลบครั้งนึงดูเหมือนแบบแพงบางคนแบบลบทั้งคิ้วเนี่ยอาจจะแบบเป็นเกือบหมื่นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบเรื่องราคาอาจารย์ส่วนตัวอาจารย์มองว่ามันไม่ต่างกัน นะคะถ้าลบด้วยเลเซอร์กับ Rejuvi ราคาไม่ต่างกันใกล้เคียงกันนะคะแต่ Rejuvi มันลบได้เร็วกว่าฉะนั้นคุณก็จะแบบเจ็บตัวน้อยกว่าคือไปลบแค่ครั้งสองครั้งจบแต่ถ้าเป็นเลเซอร์อาจจะแบบ5ครั้ง6ครั้ง8ครั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าแล้วกันว่าสะดวกแบบไหน ทีนี้เรื่องอะไรอีกเรื่องขนคิ้วอันนี้ถามบ่อยมากขนคิ้วร่วงไหมถ้าลบคิ้วด้วย Rejuvi ขนคิ้วไม่ร่วงไม่ร่วงแน่นอนนะคะเพราะมันไม่ได้ทำลายเส้นขน นะแต่ถ้าลบด้วยเลเซอร์บางครั้งถ้าไม่ได้ลบกับแพทย์ หลายๆครั้งที่อาจารย์เจอไปลบร้านเสริมสวยทั่วไปขนคิ้วร่วงค่ะนะคะอันนี้ก็ดูให้ดีแล้วกันนะคะว่าจะลบที่ไหน เรื่องอะไรอีกเรื่องแผลเรื่องแผลหลังลบนะระหว่างเลเซอร์กับรีจูวี่ แผลบอกเลยว่าไม่ว่าจะลบคิ้วด้วยวิธีไหนมีแผลทั้งนั้น นะเพราะว่ามันจะต้องทำให้เกิดแผลก่อนมันถึงจะแบบคือเกิด การทำลายสีได้อย่างเช่นเลเซอร์เวลายิงลงไปนะคะ เราจะเห็นว่าเหมือนแบบแผลไม่ไหม้แผลไม่ไหม้ขนคิ้วบางทีแบบไหม้ด้วยหลุดไปด้วยใช่ไหมคะ แผลไหม้หลังจากนั้นมันก็จะแบบเหมือนจะเป็นแผลแบบ พุพองนะคะเพราะมันเป็นความร้อนมันก็จะมีการตกสะเก็ดของแผลเหมือนกันรีจูวี่ก็เหมือนกันก็มีแผลลักษณะนั้นเหมือนกันเป็นแผลแบบ เหมือนสักคิ้วถ้าเป็นรีจูวี่คือแผลลักษณะเหมือนสักคิ้วนะคะเพราะว่าการลบคิ้ว ด้วยรีจูวี่คือต้องใช้เครื่องใช่ไหมคะก็เป็นแผลเหมือนลักษณะเหมือนสักคิ้วนั่นแหละนะคะก็ตกสะเก็ดเหมือนกันฉะนั้นก็ลักษณะการเป็นแผลเหมือนกันไม่ว่าจะเลเซอร์หรือรีจูวี่ก็ต้องเป็นแผลตกสะเก็ดเหมือนกันนะคะทีนี้ระยะเวลาที่แบบแผลจะหายจะอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล อันนี้ก็ไม่ได้ว่าต้องกี่คือถ้าโดยรวมแล้วประมาณนะคะ ตกสะเก็ดประมาณ 7-10 วันโดยประมาณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์หรือรีจูวี่ก็คือต้องมีแผลตกสะเก็ดเหมือนกันนะคะต้องทายาอะไรเหมือนกันนะคะดูแลผิวเหมือนกันนะคะฉะนั้นก็เหมือนกันถ้าเป็นแผลก็ นะคะต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนกันนะคะอะไรอีกเรื่องความปลอดภัย อันนี้คือถ้าเป็นรีจูวี่นะถ้ามาลบคิ้วกับอาจารย์ต่ายนะคะอาจารย์รับประกันเลยว่าปลอดภัยแน่นอนไม่มีแผลเป็นนะคะเพราะเราดูแลอย่างดีตั้งแต่ระหว่างลบแล้วก็หลังลบมียาให้ลูกค้า ครบนะคะแต่ ลบคิ้วกับใครก็ต้องเลือกช่างให้ดีด้วยนะคะก็ต้องเลือกว่าเขามีประสบการณ์มีความชำนาญมากแค่ไหนนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งอาจารย์ก็พูดตรงๆว่าบางคนใช้น้ำยาลบรีจูวี่เหมือนกันแต่ประสบการณ์ในการทำงานน้อยนะคะบางทีแบบเป็นช่างใหม่อะไรเงี้ย คือมือหนักอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลต่อเรื่องของการดึงสีเหมือนกันอาจจะแบบว่าดึงสีมาได้น้อยหรืออะไรเงี้ยก็คือต้องดู ช่างนิดนึงเหมือนกันนะคะว่าเขาไปอบรมมาจริงไหมหรือว่าเขาแค่ซีซัวซื้อยาจากไหนอะไรเงี้ยนะคะก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็คือพูดตรงๆว่าก็มีเหมือนกันบางคนแบบไม่รู้ว่าฝากเพื่อนซื้อหรืออย่างไรได้ยามาแล้วก็มาอ้างว่าเป็นรีจูวี่แล้วก็มาลบให้ลูกค้าหรือบางคน อ้างกับลูกค้านะคะว่าเป็นรีจูวี่เอาลบให้ลูกค้า แต่ลูกค้าบอกว่าเอ๊ะทำไมลบแล้วไม่ออก ลบต้องหลายรอบไม่ออกนะคะถามลูกค้าว่า ลูกค้าตอนลบเขียวไหมลูกค้าบอกไม่เขียวไม่เห็นเขียวเหมือนของอาจารย์ลบเลยอะไรเงี้ยค่ะก็คือบางครั้งช่างบางคนนะคะแอบอ้างก็มีนะคะฉะนั้นก็จะใช้น้ำยาลบรีจูวี่ก็ต้องดูให้ดีว่าช่างคนนั้นเนี่ย จริงไหม ช่างจริงเปล่าใช้น้ำยาจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูรีวิวเขาเยอะๆนะคะดูผลงานเขาเยอะๆนะคะโอเคก็สำหรับใครใช้รีจูวีก็ต้องศึกษาให้ดีเนาะส่วนถ้าจะไปเลือกทางเลเซอร์ก็ต้องเป็นแพทย์ผิวหนังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นด้านผิวหนังโดยเฉพาะไม่ใช่ไปลบเลเซอร์กับร้านเสริมสวยธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่หมอแล้วซีซัวทำแล้วกลายเป็นแผลเป็นอันนี้ก็ นะคะไม่รับประกันฉะนั้นก็จะลบรอยสักที่ไหนไม่ว่าจะเลเซอร์หรือรีจูวีหรือน้ำยาตัวอื่นก็แล้วแต่นะคะ ก็ดูให้ดีแล้วกันเนาะดูรีวิวเยอะๆแล้วก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเยอะๆนะคะก็จะได้ไม่พลาดแล้วพลาดอีกนะคะไม่งั้นก็คือ ยิ่งพลาด คือยิ่งลบยิ่งแก้ยิ่งพังก็มีเยอะนะคะที่มาหาอาจารย์นี่แบบก็เยอะนะคะก็ฝากไว้นะคะก็ถ้าใครสนใจเรื่องของจากลบรอยสักลบรอย ลบคิ้วหรือว่าจะมาเรียนนะคะแก้คิ้วลบคิ้วด้วยน้ำยารีจูวีก็ทัก inbox อาจารย์มาได้นะคะหรือโทรสอบถามได้เลยนะคะก็ยังไงฝากกดติดตามให้อาจารย์ด้วยเนาะกับคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะมีเบอร์โทรแล้วก็มีไลน์นะคะขึ้นอยู่ใต้โพสต์นี้นะคะก็ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะแล้วเจอกันนะคะในคลิปหน้ากับความรู้ดีๆแบบนี้กับอาจารย์ต่ายนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ